Need a drink, then I'm fine. If you need a minute.
ชื่นใจแทนพ่อศรรามจริงๆ วีจิหอมแก้มคุณพ่อฟอดใหญ่ ทำพ่อยิ้มแก้มบาน ที่ลูกสาวโตแล้วขี้อ้อนมากๆ เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ น่าเอ็นดูทั้งพ่อทั้งลูก กับภาพที่เห็นคุณตาหนุ่มศรรามมีความสุขกับการไปรับไปส่งลูกสาวน้องวีจิไปโรงเรียน ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แค่โมเมนต์เล็กๆทำให้เรารับรู้ได้เลยว่า พ่อลูกเขาอบอุ่นละมุนจริงๆ ซึ่งพ่อศรรามก็ดูแลน้องวีจิได้ดีมาก เติบโตมาน่ารักพูดเพราะ แถมยังยกมือไหว้ขอบคุณสวย มารยาทงามสุดๆ ที่ตั้งแต่เล็กจนโตเป็นสาว พ่อศรรามก็ยังทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่อง คอยไปรับไปส่งลูกสาวอย่างสม่ำเสมอ ที่เพิ่มเติมนั่นก็คือในทุกๆเช้า คุณพ่อจะเกี่ยวก้อยลูกสาวเดินไปซื้ออาหารเช้า พร้อมกับสอนให้น้องวีจิไหว้สวยๆ ขอบคุณแม่ค้า ที่เรียกได้ว่าตั้งแต่เป็นรุ่นพี่ป.1 น้องวีจิยิ่งโตก็ยิ่งสวยแล้วก็ยังน่ารักมากๆ